มีก้าวไกลไม่มีเราเปิดสี่พรรคการเมืองประกาศจุดยืนหากร่วมรัฐบาลหลังเพื่อไทยยกขันหมากสู่ขอ หลังจากที่พรรคอันดับสองอย่างพรรคเพื่อไทยนะคะได้ขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลได้เดินทางหารือกับพรรคต่างๆเพื่อร่วมจัดตั้งรัฐบาลซึ่งแต่ละพรรคเองก็ประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลหากยังมีก้าวไกลอยู่เริ่มกันที่พรรคภูมิใจไทยนะคะที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหลังจากที่เพื่อไทยนะคะได้แห่ขันหมากสู่ขอเพื่อร่วมหารือทางออกและร่วมมือในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนั้นนะคะสองพรรคก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันซึ่งในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองก็มีจุดยืนชัดเจนและพูดหลายครั้งแล้วว่าเราจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรรคภูมิใจไทยก็ไม่สามารถทำงานได้หากยังมีพรรคก้าวไกลอยู่เพราะว่านโยบายที่แตกต่างกันไม่ใช่เป็นเรื่องของความขัดแย้งใดๆแต่เป็นเรื่องของแนวทางการทำงานและเรื่องของความคิดรวมถึงวิธีการทำงานนั่นเองต่อมาในช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะคะเพื่อไทยเนี่ยก็ได้เดินทางมาร่วมหารือกับพรรคชาติพัฒนากล้าจากนั้นทั้งสองพรรคก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันและหาข้อสรุปกันมาแล้วโดยทางพรรคชาติพัฒนากล้านะคะก็ยืนยันแล้วว่าพร้อมที่จะให้สนับสนุนเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยนายสุวัฒน์ประธานพรรคชาติพัฒนากล้าย้ำจุดยืนของพรรคแล้วว่าสนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างมากสนับสนุนพรรคอันดับที่หนึ่งริเริ่มจัดตั้งรัฐบาลซึ่งหากจัดตั้งไม่ได้ก็จะสนับสนุนพรรคลำดับที่สองอยากให้เร่งรัดแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆและสุดท้ายก็คือไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองย้ำว่ามีปัญหาที่ตัวนโยบายไม่ได้มีปัญหาที่ตัวบุคคลหรือตัวพรรคการเมืองแต่หากก้าวไกลลดเพดานการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองทางหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าก็ยังยืนยันแล้วว่าหากนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลยังคงอยู่ก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้เพราะว่ามีนโยบายที่ไม่ตรงกันและในเวลาห้าโมงเย็นนะคะพรรคเพื่อไทยก็ได้ให้การต้อนรับพรรครวมไทยสร้างชาติหลังจากที่หารือกับนายพีรพันธ์นะคะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันแล้วว่าไม่โหวตนายกให้หากยังมีก้าวไกลอยู่ลั่นให้อำนาจการเมืองมากกว่านี้ไม่ได้พร้อมยังย้ำว่าไม่ได้จะร่วมรัฐบาลไม่ได้พูดคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเลยแค่มาแจ้งเหตุผลที่ไม่สามารถร่วมกับพรรคก้าวไกลประเด็นของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้มีเพียงแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่แนวทางและอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลนั้นต่างจากพรรครวมไทยสร้างชาติมากเกินไปซึ่งแนวทางการโหวตก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าใครร่วมรัฐบาลบ้างนั่นเองและถ้าหากจะมีพรรคที่ทางรวมไทยสร้างชาติรับไม่ได้ก็ยืนยันว่าไม่ได้แนวทางการเมืองของก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาตินั้นคนละแนวทางกันทุกเรื่องและสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนานะคะที่มีการหารือในช่วงบ่ายสองของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ขณะที่นายวราวุธหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็เคยออกมาแถลงว่าทางพรรคชาติไทยพัฒนาก็ยินดีที่จะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยแต่มีเงื่อนไขว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะต้องไม่ร่วมงานกับพรรคการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองยกตัวอย่างเช่นอย่างพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายอย่างชัดเจนในเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะว่าจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาก็คือไม่แตะต้องและแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยหลังการหารือก็จะตั้งโต๊ะแถลงการกับสื่อมวลชนต่อไป